ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ที่เราจะมาคุยกันนะครับ มีข้อภาพรวมตลาดนะครับ ทิศทางตลาดรวม แล้วก็หาหุ้นเด่นที่น่าสนใจมาเล่นกัน แล้วก็ตอบคำถามสำหรับนักลงทุน ทั่วไปนะครับ ที่จะถามเข้ามาได้เลยนะครับ ในในเพจของเราเนี่ยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็จะคุยกันไปถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะครับ แล้วก็ภาพรวมสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวก็ส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ภาพรวมของตลาด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ คลื่นของการเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรกัน ตัวไหนขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ ตัวไหนยังไม่ขึ้นก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ภาพรวมเนี่ย สนุกสนานนะครับ เป็นคลื่นเว็บห้านะครับกำลังจะเข้าสู่เว็บห้าแต่ดู ทรงของหุ้นแล้วเนี่ย ขึ้นมาส่วนดัชนีเนี่ยเนื่องจากว่า ชนแนวต้านนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ ถ้ามัน ถ้ามีการฉีดวัคซีนตามเป้าหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข่าวดีเนี่ย สามารถทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ได้เนี่ยไปร้อยจุดเลยนะครับ แต่ร้อยจุดข้างหน้าเนี่ยจะไม่ใช่หุ้นตัวใหญ่ นะครับ จะเป็นหุ้นตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆยิ่งเล็กยิ่งแรง นะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละตัว นะครับ สุดยอด ไอ ที ดี เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เล่นกันมา ห้า ปีนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ สองวัน สองอาทิตย์ นะครับ นี่เพิ่งออเดิร์ฟนะครับ จากบาทหกสิบเก้าขึ้นไปถึงสองบาทเก้าสิบ สองอาทิตย์เองนะ นะครับ สองแท่งเขียวนะครับ นี่ยังเป็นแค่ออเดิร์ฟเพิ่งเริ่ม นะครับ หุ้นเนี่ยมัน มันเพิ่งจะเข้าสู่ ขาขึ้นเท่านั้นเอง ยังยังไปได้อีกกันพอสมควร หรืออย่างนวรัตน์ลูกนะครับ นวรัตน์ก็พื้นฐานกลับมาดีมากนะครับ นี่ก็ขึ้นแรงมาก นะครับ เนี่ยแต่ละตัว ไม่ต้องพูดถึงอะไรนะ ตระกูล ตระกูลซิริซิมิโก้เก่า สนุกสนานเดินเรือก็สนุก นะครับ ก็คือหุ้นเก็งกำไรผสมกับในหุ้นของ commodity นะครับ commodity ก็ยังคงแข็งแรงโดดเด่น นะครับ บ้านปู ราคาถ่านหินก็ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ ราคาบ้านปูเองก็ ขึ้นเพิ่งเบรกด้วยนะ ตายแล้ว ไปได้ยาวเลย นะครับ ชนอยู่ชนอยู่ สิบสามบาทยี่สิบ แต่โอกาสเบรกนี่ค่อนข้างสูง นะครับ ถามคนละสองคำถามนะครับ เดี๋ยวคนอื่นตอบไม่ทัน โอเค ภาพรวมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เรามาดูฟันโฟนิดนึง ก็โอเคนะ บาทก็มีแนวโน้มจะแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ส่วนตลาดต่างประเทศ นะครับ ยังถ่ายทอดต่อนะครับ โอเค เอส เอ็ม ที แจกวอลเลนเป็นยังไงครับ พวกแจกวอลเลนเนี่ยก็เป็นส่งสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับ ว่า จะเก็งกำไรกัน แต่ตรงนี้ไม่มีเทคนิคดูไม่ได้นะครับ คุณกฤษณะถาม ซี เค นะครับ ซี เค ค่อนข้างสวย วันนี้ก็แนะนำซื้อนะครับ aira เก็งกำไร นะครับ มองเป้าหมายถัดไปอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะครับ ซี เค พี ก็ยังไม่มีทิศทางชัดเจนสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ ถาม เอส ที พี ไอ อืม สวยอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เทคนิคสำคัญมากนะครับ สำหรับคลื่นลูกนี้ เพราะว่ามันไม่มีเหตุผล ถ้ากราฟสวยมันก็จะเล่น ไฮเดิมเลยอ่ะ ห้าบาทยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ซินเทคเหรอ S Y N T อืม เลือกหุ้นเก่งนะเนี่ย กำลังจะเบรกนะครับ เบรกสามบาท สองบาทสามสิบสอง อีกสองช่อง ถ้าเบรกได้นี่ไปใกล้ๆสามบาทเลยนะครับ เอส ซี บี ก็ลงมาเป็นไซด์เวย์นะครับ ลงซื้อขึ้นขายนะครับ แนวรับก็ยกขึ้นเรื่อยๆ นะครับแนวรับก็อยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับแนวต้านก็ร้อยสี่ร้อยห้านะครับ ถาม K-Bank ก็ไซด์เวย์เช่นเดียวกัน ลงซื้อขึ้นขาย นะครับ แนวต้านก็อยู่แถวนี้แนวรับก็อยู่นี่นะฮะสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด แต่ว่าวันนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามาสวนกลับนะครับหลังจากที่ลงแรงมาสองวัน พร้อมจะ rebound กลับไปร้อยยี่สิบสี่ใหม่เหมือนกันนะครับ หาจังหวะซื้อเอา นะครับ บี ฟิก ไม่สวยเลย ยังมีดีแค่อยู่ที่แนวรับเฉยๆนะครับแต่ก็ยังไม่ ไม่น่าสนใจ พี เอส เอช ดีด้วย คุณอุดมศักดิ์ มีจริงด้วยเอ้าสวยด้วยนะ พฤกษาเหรอ เอาวันนี้อย่าทำอย่างนี้ คือเบรกสิบสามแปดแต่ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือ คุณไปไฮต้อง สิบสี่เจ็ด วันนี้ต้อง ปิดให้ใกล้ใกล้สิบสี่เจ็ดให้ได้นะครับ เพื่อจะไป สิบหกบาทถ้าปิดไม่ได้นี่วอลุ่มเยอะด้วย ยิ่งปิดต่ำกว่าสิบสี่เจ็ดมากเท่าไหร่เนี่ย แถวถ้าไม่ ถ้าปิดไม่เกินสิบสี่สองนี่ต้องขายนะครับ ลากขึ้นไปเชื่อนะครับเป็นดาบปักวิญญาณเลยนะครับ คุณสาครครับสวัสดีครับ ไอ วี แอล ก็น่าซื้อนะครับเพราะว่า ไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่างสี่สิบสี่ถึงห้าสิบบาทหรือจะรอเบรกค่อยซื้อก็ได้นะครับรอเบรกสี่สิบหกสลึงก่อน นะครับ บี ที เอส ก็ไม่รู้ต่อสัญญาอะไรกันก็แต่มันก็มีเขียวมาแท่งหนึ่งดูดีขึ้น แต่ก็ยังเฉยๆนะครับ น้องเมย์ตอบไปแล้วนะ เอาไม่กลับมา เอ เอส พี เอ เอส พี ตอบไปแล้วนะครับ ทำไมกลับมาถามใหม่ คุณอลิตา บี แอล เอ ไม่ค่อยสวยแล้วนะ ถ้าวัคซีนมาไอตัวที่เล่นขึ้นมาตลอดเนี่ย ขายประกันได้เยอะๆ แล้วประเด็นก็คือ นอกจากวัคซีนมาแล้วเนี่ย ประเด็นก็คือตอนนี้ติดเยอะเนี่ย เคลมสูงขึ้นหลายเท่าเลยนะครับ ปีที่แล้วได้กินฟรีนะครับ ปีแล้วไม่มีใครไม่มีใครเป็นเยอะ แต่ปีนี้คนเป็นเยอะแล้วคนที่ซื้อประกันไปแล้วเนี่ยต้องไปจ่ายจ่ายประกันเขาเยอะเหมือนกันนะครับ ที ยู ก็ไม่สวยเหมือนกัน ขึ้นมาแล้วมีไฮเตี้ยลง อันนี้เป็น failure swing ไม่ดีนะครับ ไม่มี new high ดู พี ที ที จี ซี ก็ลงมาตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าลงในเรื่องข่าวซื้อหุ้นคืน ซึ่งนิดเดียวเองนะครับ น้อยนิดเดียวนะครับ ตรงนี้น่าจะรับรู้ข่าวร้ายไปแล้วน่าซื้อนะครับ เพราะว่ามันไซด์เวย์อยู่ตรงนี้แหละ หกสิบเอ็ด ถึงประมาณ หกสิบแปด บาทนะครับ โอเค ตอบคำถามเกือบหมดแล้วนะครับอมตะจำได้ว่าไม่ดีนะ เอ้า กลับคนละตัวแล้วจำผิดคนไม่มา ไม่มารีบมาด่วน อ๋อ นั่น นั่นอีกตัวหนึ่งจำผิด กลุ่มเดียวกันแหละ แต่คนละตัว จะไปเอ่ยชื่อเขาเลยโอเค สิบเก้าบาทแปดสิบ ซื้อเล่นสั้นไปเราขายตรงนั้น แล้วถ้าเบรกได้นี่ ไปนู่นเลย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เลยนะครับโอเค น่าตอบครบแล้ว มาดูตลาดรวม น่าจะเริ่มชินกับตัวเลข สี่ห้าพัน แล้วนะครับ สำหรับโควิด เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โอเค เดี๋ยวตลาดก็เล่นกันต่อนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ